คุณหมอ ขอเล่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงภาสิตาเจริญยิ่ง ตำแหน่งสัตวแพทย์วิชาการอาวุโส หน่วยงานบริการวิชาการสัตว์ปีก วันนี้จะมาพูดในหัวข้อการจัดการดูแลไก่เนื้อช่วง เจ็ด วันแรก การจัดการดูแลไก่เนื้อช่วง เจ็ด วันแรกเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพื่อให้การพัฒนาอวัยวะต่างๆสมบูรณ์ ไก่เนื้อจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ผู้เลี้ยงจะต้องมีการจัดการที่เหมาะสมในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านแรกเรื่องของการเตรียมโรงเรือนและอุปกรณ์การเลี้ยง ก่อนอื่นจะต้องมีการล้างทำความสะอาดด้วยยาฆ่าเชื้อนะคะ และต้องพักโรงเรือนอย่างน้อย สิบสี่ วันสำหรับวงรอบการผลิตใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นด้านที่สอง เป็นในเรื่องของการรับลูกไก่และการจัดการช่วงการกกไก่ ต้องมีปัจจัยนะคะที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ค่ะ ในเรื่องของการเตรียมอุณหภูมิโรงเรือนและวัสดุรองพื้นนะคะ จะต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมซึ่งควรอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ เมื่อลูกไก่มาถึงที่ฟาร์ม จะต้องทำการสุ่มชั่งน้ำหนักไก่รายตัว หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของฝูงนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพลูกไก่ โดยจะสังเกตได้จากอัตราการสูญเสียนะคะ แล้วก็ดูลักษณะคุณภาพภายนอกค่ะ ลูกไก่ที่สมบูรณ์แข็งแรงจะต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีขนที่สวยงาม มีแข้งขาที่ไม่แห้งน้ำค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการปรับความเข้มแสงให้เหมาะสมทั่วทั้งโรงเรือนค่ะ ซึ่งจะต้องใช้ความเข้มแสงประมาณ ยี่สิบห้า ลักซ์ ในขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องของการจัดการในเรื่องของอาหารและน้ำดื่ม อาหารและน้ำดื่มนะคะ จะต้องสะอาดและมีปริมาณที่เพียงพอสำหรับลูกไก่ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องของความหนาแน่นและอัตราการเลี้ยง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ฤดูกาล ความชื้นสัมผัส และอุปกรณ์การเลี้ยง รวมถึงลักษณะของโรงเรือนในฟาร์มนั้นๆค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการระบายอากาศ จะต้องมีความเหมาะสม มีปริมาณก๊าซออกซิเจนที่เพียงพอ และสามารถกำจัดก๊าซแอมโมเนียและความชื้นส่วนเกินออกจากโรงเรือนได้หมดค่ะ ในด้านต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นด้านที่สำคัญในเรื่องของการควบคุมและการป้องกันโรค เราจะต้องเน้นในส่วนของระบบความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับไก่ของเราในฝูง ด้วยเทคนิคการให้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในสัปดาห์แรกเราอาจจะพบปัญหาของการสูญเสียสูงจากคุณภาพลูกไก่ หากเราทำการผ่าซาก และพบในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน หมอแนะนำค่ะ ให้ใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษา เช่นยาปฏิชีวนะในกลุ่มของด็อกซีไซคลิน แอมม็อกซิซิลินนะคะ นอกจากนี้ในกลุ่มของสารเสริมวิตามิน ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะสามารถช่วยคลายเครียดจากสถานการณ์ต่างๆ เช่นในเรื่องของการขนส่งลูกไก่ที่มาในระยะทางที่ไกลนะคะ สารเสริมต่างๆ แล้วก็ยาปฏิชีวนะ ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้สุขภาพไก่ของเราสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ หมอเชื่อว่าก้าวแรกนะคะ ในการดูแลลูกไก่ช่วง เจ็ด วันแรก ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เรานะคะได้รับผลผลิตที่มีคุณภาพ สำหรับวันนี้ขอจบในส่วนของการอธิบายการดูแลลูกไก่เนื้อช่วง เจ็ด วันแรกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำฟาร์มด้วยนะคะ